ปั่นไซโค้งทุกเรื่องราวปั่นๆของฟุตบอล by 345 Sport
ก่อนไปดูเรื่องราวทั้งหมดฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งตั้งเป็นรายการโปรดเพื่อจะไม่พลาดทุกคลิปของปั่นไซโค้งด้วยนะครับ
อัปเดตเรื่องราวลูกหนังปั่นๆทั้งสั้นทั้งยาวกับเราชาวปั่นไซโค้งสำหรับซีรีส์ฟุตบอลวันนี้ขอนำเสนอในเรื่องราวฮูเลียน อัลวาเรซ ดาวยิงแชมป์โลกที่ฟอร์มยังโหดต่อเนื่องลุ้นมันเหมือนอยู่ในสนามจริง by 345 Sport เรียกได้ว่าผลงานยังร้อนแรงแบบฉุดไม่อยู่จริงๆครับสำหรับกองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาอย่างฮูเลียน อัลวาเรซนะครับที่ล่าสุดก็ยิงอีก1ประตูครับช่วยให้เรือใบสีฟ้า manchester city นะครับถล่มเอาชนะเชลซีไปถึง4-0ครับในเกม FA ครับรอบที่3ครับเมื่อวันที่9มกราคมที่ผ่านมาครับซึ่งหากย้อนกลับไปครับเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับเหล่าเดอะซิติเซนนะครับรวมไปถึงแฟน manchester city บางคนนะครับอาจจะตั้งเครื่องหมายคำถามต่อทีม manchester city นะครับว่าเพราะเหตุใดถึงปล่อยกาเบรียลเชซุสรวมไปถึงราฮิมสเตอร์ลิงออกจากทีมนะครับถึงตอนนี้ก็น่าจะรู้กันแล้วครับนั่นก็เพราะว่ามีกองหน้าอนาคตไกลอย่างฮูเลียน อัลวาเรซเข้ามาแทนที่นั่นเองครับซึ่งย้อนกลับไปครับวันแรกที่ฮูเลียน อัลวาเรซนะครับย้ายมาเล่นให้กับ manchester city นะครับเขาให้สัมภาษณ์บอกว่ามันเป็นวันแรกของเขาที่แมนซิตี้ครับภายในห้องแต่งตัวตอนนั้นเนี่ยพวกเขากำลังพูดถึงว่าใครจะสามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกได้สำเร็จนะครับบางคนก็บอกว่าโปรตุเกสครับฝรั่งเศสบ้างนะครับซึ่งเขาเองก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับก่อนที่กุนซืออย่างเป๊ปกวาร์ดิโอลาครับจะบอกเขาว่านะครับไม่คุณรู้ไหมครับว่าใครมีโอกาสคว้าแชมป์โลกมากที่สุดก่อนที่จะชี้มาที่ตัวฮูเลียน อัลวาเรซของทีมชาติอาร์เจนตินาและก็สุดท้ายทีมชาติอาร์เจนตินาก็คว้าแชมป์โลกได้สำเร็จจริงๆด้วยครับถึงตอนนี้ครับแม้ว่าอัลวาเรซจะมีวัยเพียงแค่23 ปีนะครับแต่ว่าเขาเองก็มีดีกรีแชมป์โลกมาแล้ว1สมัยนะครับซึ่งถ้าเกิดย้อนเวลากลับไปเมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับไอ้หนูฮูเลียน อัลวาเรซเคยวิ่งแจ้นไปขอถ่ายรูปกับลิโอเนลเมสซี่นะครับในฐานะไอดอลของคนอาร์เจนตินาทั้งประเทศมาแล้วครับโดยตอนนั้นครับอัลวาเรซเพิ่งจะมีอายุแค่13 ขวบเท่านั้นนะครับกาลเวลาผ่านไป10 ปีครับอัลวาเรซก็ยังคงวิ่งแจ้นหาลิโอเนลเมสซี่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าไม่ได้วิ่งเพื่อขอถ่ายรูปครับแต่ว่าวิ่งไปแสดงความดีใจนะครับเนื่องจากทั้งคู่เนี่ยได้เล่นเคียงบ่าเคียงไหล่กันแล้วในศึกฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์สดๆร้อนๆที่ผ่านมาครับโดยผลงานของฮูเลียน อัลวาเรซครับในศึกฟุตบอลโลกหนล่าสุดนะครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับวิ่งได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวหาช่องได้อย่างดีเลยครับและก็จบสกอร์ได้อย่างคมกริบเลยทีเดียวนะครับยิงไป10ประตูจากการลงสนามเป็นตัวจริง4นัดนะครับแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวในศึกฟุตบอลโลกครั้งแรกในชีวิตของฮูเลียน อัลวาเรซนั่นแหละครับและแม้ว่าตอนนี้ครับแม้ว่า manchester city ของเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับจะมีดาวยิงมหากาฬอย่างเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์อยู่ในทีมนะครับแต่ว่าโอกาสของฮูเลียน อัลวาเรซก็ยังถือว่ามีโอกาสได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอนะครับโดยในฤดูกาลนี้ครับฤดูกาล 2022-2023 นะครับนับเฉพาะเกมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษฮูเลียน อัลวาเรซลงสนามไปแล้ว 13 เกมครับตะบันไป 3 ประตูครับแล้วก็เมื่อใดก็ตามครับที่ฮูเลียน อัลวาเรซได้ลงสนามนะครับต้นสังกัดของเขาอย่างเรือใบสีฟ้าจะได้รับชัยชนะถึง 10 เกมแล้วก็แพ้ 2 เกมด้วยกันเสมออีก 1 เกมครับซึ่ง 3 ประตูที่เกิดขึ้นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษของฮูเลียน อัลวาเรซนะครับเกิดจากโอกาสจบสกอร์เพียง 11 ครั้งเท่านั้นนะครับ11 ครั้งตรงกรอบ 6 ครั้งแล้วก็จากตรงกรอบ 6 ครั้งครึ่งหนึ่งครับเป็นประตูถึง 3 ประตูด้วยกันครับซึ่งนอกจากจะคว้าแชมป์โลกมาครองได้สำเร็จแล้วนะครับฮูเลียน อัลวาเรซยังมีลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นสมัยแรกของเจ้าตัวด้วยครับหลังจากที่ย้ายมาอยู่กับ manchester city นะครับแม้ว่าตอนนี้พวกเขาจะมีแต้มตามหลังอาร์เซนอลจ่าฝูงอยู่ 5 แต้มด้วยกันนะครับซิตี้มีตอนนี้อยู่ 39 แต้มครับจากการลงเตะ 17 เกมเท่ากับอาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลมีอยู่ 44 แต้มรั้งเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนครับในขณะที่โปรแกรมต่อไปของ manchester city นะครับเป็นศึกฟุตบอลถ้วยคาราบาวครับโดย manchester city จะบุกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันนะครับที่รังเซนต์แมรี่นะครับในคืนวันที่ 11 มกราคมในเวลาตี 3ตามเวลาประเทศไทยก็คาดกันว่าฮูเลียน อัลวาเรซเนี่ยฟุตบอลถ้วยแบบนี้น่าจะเป็นของโปรดของเขาครับน่าจะได้รับโอกาสลงสนามอีกครั้งแล้วก็มีโอกาสที่จะยิงประตูใส่นักบุญแดนใต้เสียเหลือเกินในเกมนี้ครับโดยหลังจากศึกคาราบาวครับ manchester city ก็จะทำศึกสำคัญนะครับทำศึกผ่าเมืองแมนเชสเตอร์ดาร์บี้โดยจะบุกไปเยือนรังโอลด์แทรฟฟอร์ดครับของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสองกุนซือหัวเหม่งมาชนกันครับระหว่างเอริกเทนฮากกุนซือปีศาจแดงกับเป๊ปกวาร์ดิโอลากุนซือเรือใบสีฟ้าครับโดยเกมนี้ครับจะคิกออฟกันในวันที่ 14 มกราคมนะครับเป็นคู่หัวค่ำในเวลา 1 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยครับหลังจากนั้นครับโปรแกรมของเรือใบสีฟ้าก็ยังคงหนักอึ้งอย่างต่อเนื่องเลยครับโดยวันที่ 19 มกราคมนะครับจะเล่นในถิ่นเอทิฮัดสเตเดียมของตัวเองครับรับการมาเยือนของอีกหนึ่งทีมฟอร์มแรงอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับจะลงเตะในเวลาตี 3ตรงตามเวลาประเทศไทยครับและจนถึงตอนนี้ครับเมื่อมาดูแนวรุกของเรือใบสีฟ้า manchester city นะครับเรียกได้ว่าเรียงหน้ายิงกันเลยทีเดียวครับแจ็คกริลิช1ประตูครับเควินเดอบรอย1ประตูนะครับฟิลโฟเดน7ประตูแบร์นาโดซินวา2ประตูครับโรดี้แดนกลางแม้ว่าจะเล่นเป็นตัวรับก็อุตส่าห์ยิงไป1ประตูนะครับในขณะที่แนวรุกอลิสบราวน์แลนด์คนเดียวก็ปาเข้าไป21ประตูแล้วครับริยาดมาเรส2ประตูแล้วก็ฮูเรนอันบาเรสสไปเดอร์แมนแห่งถิ่นเอทิฮัดสเตเดียมยิงไป3ประตูด้วยกันครับ
ถ้าหากคุณชื่นชอบเรื่องราวลูกหนังปันๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันได้ 3 ช่องทางทุกวันที่ Facebook YouTube TikTok ปั่นไซโค้งเราจะมาพูดคุยในเรื่องราวสุดปั่นในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยขอบคุณครับ